มีดโกนหนวดไม่คม ลับกับหนังเราได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับทุกคน ครับสวัสดีครับเจอกับเราอีกแล้วนะครับผมในช่องของปะป๋าตัวดำนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับเป็นคลิป Diy นะครับทุกคน นี่นะครับมีดโกนของเราเขาบอกว่ามีดโกนที่ใช้แล้วแล้วไม่คมนะครับใบที่ไม่คมอ่ะเราสามารถทำให้มันคมได้นะครับทุกคนแล้วใช้ต่อได้อีกนานนะครับผม นี่นะครับมีด อ่าอะไรนะมีดโกน <laughs> ใช่ครับมีดโกนมีดโกนนะครับเราลองมาโกนดูกันก่อนนะครับตอนที่เรายังไม่ได้ ลับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ มันมันคมยังไงอ่ะคมมันน้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้วิธีนี้ดูนะครับ ก็ผมไปเจอมา เขาบอกว่า ให้ลับกับผิวหนังของเรานะครับก็คือที่แขนนั่นเองนะครับนี่นะครับนี่ที่แขนเรานะครับแล้วก็ให้เอามีดโกน ลูบไปนะครับทุกคน ลูบขึ้นแบบนี้นะครับทุกคน ลูบขึ้นนะครับให้ลูบทวนนะครับ อย่าอย่าลูบแบบนี้นะครับทุกคนไม่ได้นะครับเดี๋ยวกินเดี๋ยวขนจะไม่มี <laughs> ขนจะหมด เดี๋ยวเราลูบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทำไปสักประมาณสิบครั้งนะครับสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแต่ผมทำสิบห้านะครับสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าเดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมสองฝั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถูแบบนี้นะครับสิบ นี่นะครับเราถูทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรมันจะคม ขึ้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยมันไม่สะอาด เดี๋ยวผมลองดูนะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามันไม่คมอ่ะมันจะ มันจะถอนถอนถอนนะมันจะเจ็บเจ็บแสบแสบอะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะลองดู คมขึ้นจริงๆด้วยครับทุกคนก็คมขึ้นมาใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ใครที่อยู่ตามบ้านก็ลองวิธีนี้ดูนะครับ ง่ายๆ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองโกนให้หมดดู เราทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ทุย คุณก็บาง นี่นะครับก็สะอาดขึ้นนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับ วิธีนี้ใช้ได้นะครับ ก็มีดโกนเก่าๆก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ลองดูกันก่อน ใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่ของผมนี่ก็ได้นะครับ แต่ก็ ของผมได้นะครับ ก็ใช้ดีขึ้นนะครับผม มันไม่เจ็บจนเกินไป มันไม่ถอนเยอะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับผม ได้มาเจอคลิปใหม่ๆของเราได้ตลอดนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ